ต้องตั้งตรงนี้เปล่า
การบัดนี้ด้วยเถิดสาธุสาธุ นิมนต์ท่านข้างในเลยต่อ
ยี่จริง
นะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหะเป็นตัวแทนของ คือคนทำพิธีเนี่ยจะต้อง แม่ว่าต้องของแม่แล้วไม่ต้องกลัวนะ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโทตินังเปตานังอุป ยะถา สัพพิติโย วิวัชชะภวันวันตรายโยสุขี ทีขายุโก จัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาขอให้โยมแถว น้ำลงใต้ต้นไม้นะ
หาแล้วก็ญาติของผู้ตายทุกคน เขาร่วมด้วยกันเพื่อเซ่นไหว้ให้ดวงวิญญาณที่เร่ร่อนนะนะ จะได้มีอะไรทานมีอะไรกินแล้วก็เรียกมารับบุญรับกุศลมีการเลี้ยงพระเพลด้วย แล้วก็ตรวจมาติกาให้เขา เนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยมันประมาณร้อยหกสิบ
ที่เหลืออยู่
แล้วก็ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็มีทยอยมารับกลับไปประมาณสิบกว่าราย
ค่ะ
ก็ยังเหลืออีกอย่างเมื่อวานนี้ก็หนึ่งรายที่ว่าไม่เอากระดูกเลยญาติไม่เอากระดูกไม่อะไร คือเขาอาจจะกลัวเรื่องเชื้อเชื้ออะไรยังอยู่เงี้ยเราก็เราก็ไม่ว่าวัดมีหน้าที่เก็บรักษา
ค่ะ
แล้วเมื่อเขาพร้อม เขาก็มารับคืนไป
ค่ะ
อย่างบางบ้านติดทั้งบ้านอย่างเงี้ยเขายังมาไม่ได้เราก็เก็บรักษาไว้ให้เมื่อเขาพร้อมเดี๋ยวเขามารับกลับเราก็ให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันดู
ค่ะซึ่งในวันนี้คือทางวัดนับตั้งแต่ที่เผาศพโควิดมาจนกระทั่งทุกวันนี้ประมาณกี่ศพแล้วคะหลวงพ่อ
เอ่อสี่ร้อยกว่านะเกือบเกือบห้าร้อยแล้วเกือบเกือบห้าร้อย
เกือบห้าร้อยศพนะคะที่เผานะคะซึ่งวันนี้ทางวัด
เข้าคร่าวเข้าคร่าวเกือบห้าร้อย
ซึ่งวันนี้ทางวัดกับ ญาติที่ ผู้เสียชีวิตจากโควิดก็ได้มาร่วมทำบุญ
ใช่มาร่วมทำบุญแล้วก็มามาตรวจน้ำทำบุญให้ญาติคนที่มีน้อยก็ทำน้อยคนที่มีนั่นก็พอกำลังศรัทธาเขา
คือเราทำรวมให้
เราไม่ได้เรียกร้องอะไรนะ
ค่ะ
ทำแล้วมันเป็นความสบายใจมันเป็นประเพณีเป็นความเชื่อ
โต๊ะนี้เนี่ยเป็นโต๊ะที่ให้กับเหล่าดวงวิญญาณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณโยมสังเกตดูนะ อาหาร เพียบพร้อมให้เขาได้ทานกันเต็มที่ โดยเฉพาะใครโดยเฉพาะคนที่ ผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยตรง รวมถึงวิญญาณที่ไม่มีญาติวิญญาณที่ไร้ที่อายุอาศัยวันนี้เราจะให้เขามาทานกันให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นจะเห็นนะญาติโยม ครบหมดเลยครับ ดูเวลาเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีด้วยนะ
อีกกี่นาทีครับ
เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังไม่เปิดเดี๋ยวเขา กล่าวก่อนแล้วก็ท่านท่าน
เตรียมไว้ให้เลยลูกเตรียมเตรียมธูปเร็ว คือ ทำพิธีเปิดบวงสรวงนะคะซึ่งได้รับได้ขออนุญาตจากเจ้าอาวาสนะคะเพื่อที่จะบอกกล่าวไปทั้ง สามโลกก็แล้วกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงนรกเปิดเพราะนั้นเราทำอะไรบุญกุศลครั้งนี้จะถึงทั้งสามภพนะเปิดให้เห็นกันหมดนะคะเพราะนั้นดวงวิญญาณที่อยู่ทั่วโลกที่ตายด้วยโควิดเขาอาจจะไม่รู้สึกตัวเพราะว่าอยู่ๆเขาก็หลับตายไปแล้วตายไปเพราะนั้นพวกเราจึง คิดสงเคราะห์ดวงวิญญาณนี้ด้วยบุญกุศลที่เราหล่อพระสร้างพระกันมาด้วยแล้ววันนี้จะถวายสังฆทานชุดใหญ่นะคะจึงเป็นเหตุให้พวกเราได้มารวมตัวกันค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่มีญาติที่ตายกับโควิดก็ดีหรือว่าเสียชีวิตบรรพบุรุษที่อาอาจจะยังตกค้างอยู่วันนี้เรามาน้อมจิตน้อมใจส่งดวงวิญญาณด้วยกันนะคะ ค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ ของผลไม้ค่ะผลไม้เก้าอย่างหรือว่าจะเกินแล้วก็ เครื่องของสูงคือของเป็นผลไม้กับขนมหวานเป็นเครื่องที่บวงสรวงเทพธิดาเจ้านะคะ ส่วนโต๊ะดวงวิญญาณนั้นจะเป็นของคาวทั้งหมดค่ะ นะคะแล้วเราก็ได้เลี้ยงเปิดทางให้ที่ เวลาดวงวิญญาณที่ไม่มีบุญเขามาไม่ได้นะคะเราก็เลี้ยงให้แล้วค่ะอันนี้ เมื่อถึงเวลาเราก็จะจุดธูปถวายกันทุกอย่าง นะคะแต่ว่าการจุดเทียนชัยจะต้องพระคุณเจ้าเจ้าอาวาสจุด ฮะแล้วท่านก็จะไปทำหน้าที่ของท่านข้างในนอกนั้นจะเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะทำ พระแค่จุดเทียนชัยให้เราเพราะว่าเราอยู่ในศาสนาพุทธแล้วอยู่ในวัดด้วยค่ะเพราะนั้นจะต้องมีพระ นำพาเราค่ะ เชิญทางนี้นะคะ จะเป็น ข้าวน้ำแกงกับของคาวทั้งหมดค่ะ ก็จะมีพร้อมนะคะเหล้ายาปลาปิ้งหรืออาหารที่ มันมีไม่ใช่ดวงวิญญาณเฉพาะคนไทยจะมีอิสลามจะมีแขกมีจีนทุกอย่างทุกเชื้อชาติเพราะนั้นเราจึงจัดสรรทุกอย่างเชิญทางโน้นค่ะ ภาค และทุกชาติค่ะ อย่างนี้ข้าวมันไก่นี่ของแขก อิสลามได้ค่ะเราเราให้ด้วยนะคะอันนั้นเป็นของคนจีนอันนี้ของคนไทยที่ ที่เราชินกันเพราะนั้นเมื่อเราอยากจะให้บรรพบุรุษปู่ย่าตายายหรือว่าญาติของเรากินดีๆเราจึงจัดสรรมาให้ดีที่สุดค่ะ ค่ะอันนี้คือสำหรับเลี้ยงส่งดวงวิญญาณก็ตั้งหน้าเมรุพอดีเลยค่ะ แต่ที่มีใบสีเพราะว่า คือ ท้าวจตุโลกบาลหรือว่าปู่พญายมราชท่านคือขั้นเทพเราก็ต้องมีใบสีให้ทั้งสี่มุมค่ะ โลกบาลทั้งสี่ท่านจะมาปกปักรักษา นะคะคือดูแลกำกับดวงวิญญาณในช่วงที่นรกเปิดเนี่ยค่ะ ช่วงวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด กันยานี่ค่ะยี่สิบสองสิงหาแล้วก็ยี่สิบเอ็ดกันยาจะเป็นวันนรกปิด อ๋อยี่สิบสองสิงหานั้นเป็นวันนรกเปิดที่ห้ามทำการมงคลทุกอย่างนะคะแต่ใกล้นรกจะปิดเนี่ยบางทีญาติพี่น้องที่เขาไม่มีบุญเมื่อเราทำแล้วเนี่ยเขาก็จะได้กินอิ่ม แล้วเขาก็จะได้อำนวยอวยพรให้ลูกหลานเนี่ยหายทุกข์หายโศก หรือว่าโรคภัยที่มันอยู่พวกเราอยู่ทุกวันนี้จะได้ปราศนาการไปสิ้นด้วยค่ะ